กุ๊บกิ๊บเผยโมเมนต์น้องเป่าเปาทำสิ่งนี้ครั้งแรกไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำ เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ทั้งน่ารักและเก่งมากความสามารถตั้งแต่เด็กๆสำหรับน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตของบี้ ธรรศภาคย์กับกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ที่เรียนก็ดีกิจกรรมก็เด่นจริงๆครับที่นอกจากจะเล่นเปียโนเก่งแล้วก็เต้นเก่งด้วยและล่าสุดน้องเป่าเปาได้มีโอกาสถูกเลือกไปลงเต้นพักครึ่งของการแข่งขันกีฬาโดยสาวกุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่า Half Time Show Homecoming Basketball Games at School Fan Cam by her Daddy เด็กหัวล้านหน้ากลมในวันนั้นสู่นักเต้นพักเครื่องการแข่งขันกีฬาในวันนี้โชว์เต้นจริงจังครั้งแรกของพี่เปาป้ากับมากรี๊ดจนคอจะแตกไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำเอ็นดูมากปอลองานโรงเรียนสนุกมากเด็กในโรงเรียนช่วยกันจัดการใครถนัดด้านไหนสนใจด้านไหนก็ช่วยกันทำแบ่งหน้าที่เปามีรุ่นพี่สอนเต้นให้โดยลงคลาสเรียนฟรี